ถ้าเราต้องการเปลี่ยนชีวิตให้ดีกว่าเดิม ไม่มีความผิดพลาดใดที่สูญเปล่า ถ้าเราเอาความเจ็บปวดทั้งหมดมากำหนดเป็นบทเรียน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ร้านพนุรักษ์การเกษตร หรือช่อง YouTube สาวเหน่อการเกษตรนะคะ หากใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดผลงานชิ้นใหม่ๆด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะผลิตอะไหล่อยู่ที่โรงงานนะคะ จะเห็นแอนอยู่ที่โรงงานบ่อยหน่อยนะคะ เนื่องจากช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ เราหมดหน้าฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว เราก็จะมาผลิตในส่วนของอะไหล่ของเครื่องอัดฟางนะคะ ของเครื่องอัดฟางไทยแต่ละรุ่นนะคะ เพื่อสต็อกเอาไว้จำหน่ายในช่วงฤดูของการเก็บเกี่ยวค่ะ หากใครสนใจสินค้าเครื่องอัดฟางไทยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจสั่งซื้อเข้ามาในช่วงนี้บอกเลยค่ะ ว่าจะได้สินค้าไวมากไม่เกิน 7 วันแน่นอนค่ะ ลูกค้าได้รับสินค้าแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าสั่งซื้อในช่วงของฤดูการเก็บเกี่ยวจะมีลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก ทั้งในประเทศและนอกประเทศจะทำให้ลูกค้ารับสินค้าได้ล่าช้ามากจ้ะหลังจากที่ลูกค้าวางเงินมัดจำเพื่อสั่งจองเข้ามา ถ้าลูกค้าสั่งซื้อในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวก็ไม่เกิน 15-20 วันเลยนะคะ ลูกค้าถึงจะได้รับสินค้าตามคิวการสั่งจองค่ะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านนะคะ ได้วางเงินสั่งจองไว้ช่วงของฤดูการเก็บเกี่ยวในช่วงปีนี้ แต่ว่าลูกค้ารับสินค้าในช่วงปีหน้าก็มีนะคะ ก็ถ้าลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวก็ต้องบอกเลยค่ะว่ารอสินค้านิดนึงนะคะ ประมาณ 15-20 วันเลยนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดมีความคิดต้องการสร้างรายได้ให้เร็วกว่าลูกค้าเจ้าอื่นนะคะ แนะนำให้ซื้อของในช่วงนี้นะคะ เพราะถ้าซื้อช่วงนี้ลูกค้าก็จะได้สินค้าไว แถมยังได้สินค้านะคะ เก็บเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะรอฤดูของการเก็บเกี่ยว และลูกค้าก็จะได้อัดฟางก่อนคนอื่นเขานะคะ ก็สามารถสร้างรายได้ได้ก่อนเขานะคะ สร้างรายได้ได้ไวมากกว่าเจ้าอื่นเลยค่ะ อย่ารอช้านะคะ สั่งเครื่องมือการเกษตรเท่ากับสั่งเครื่องมือทำมาหากิน ลูกค้าไม่สูญเปล่าแน่นอนค่ะ รีบทักกันเข้ามาตามนี้เลยนะคะ